เอาให้นันนุ่นทักทายพี่ทักทายน้องก่อนแน่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหตุผลหยังคือเดี๋ยวมาลองเพลงมือนันนุ่นเอ้ย
ยังกว่า
มือนี่ก็เดี๋ยวมาขึ้นโต๊ะเวทีโตเกียวล่ำซิง
โอ้เบื่อหนาบักอยู่บ้านเว้ย
เอา เอาเหตุผลมาลองเพลงนี่ขี้ไม่อยากเห็นหน้าผัวสันติตัวเนี้ยนะ
อันตื่นสมาเฮ็ดหนาแต่เซ่คือหูขี้นี่แม่สู
ลูกสองคนละเด้
ลูกสองคนนั่นแหละมันยิ่งมองหน้ากันมันจะกินข้าวไม่แซ่บ
เออ
จำปนแซ่บๆก็คือจำปนบูดนี่เว้ยสัว
แต่ว่าผัวอันโตกับเป็นตาฮักโตอยู่ละนุ่นเอ้ย มันเป็นตาฮักแม่มันกระดอกกระเดีย
หักห้าขวบมันยังตื่นเช้ามาผุนตกแล้วมาอยู่ร้านเราผุนบักห้วยเนี่ย
มึงอย่าหันทางนี่แหม หันทางพุ่น
เอาหันไปทางพุ่นบ่
เออ
ไหวอยู่หรือเปล่าด้านหน้าเวที เย็นลำอีตอนสาวสาวผิวข้าวตาคงสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอถูกว่าตรงก็แต่งอกเอียงกายชัดแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีแกรำโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายลำนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงน้องนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเจ็บงำมาหลายปี ทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรต้องทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มายักย้ายสายเอวพอดีซ้ายที่ขวาที่จะขึ้นละที่สตา โอ้ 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 ละนา ยังไหวอยู่ไหมคะ บัดนี้ยายลำแก่เรา ผมยาวสีขาวเก้าจัน หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งหัดวิเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่บางโตยังหาโตกันไม่ได้ ก็ดังแรงกันแซวแววสาใจถ้าจะโดก็ไปที่พัทยาพัดโพ สายเอวหน่อยเอว ยังไหวหรือเปล่าศรีสะเแกยังไหวอยู่หรือเปล่า โอ้โห เขาว่าศรีสะเกษเด็ดถ้าจะจริงนะคะเนี่ย ฮะ ฮะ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  ป้า ตาอ่อนซอนเนาะแม่เนาะ เอ้ยยังก่อนแม่ ยายยายวิโรจน์ จ้า จ้าโอ้ วิโรจน์สว่างจ้าสวัสดีค่ะ เขาว่าศรีสะเกษเด็ดนี่จริงไหมคะ จริงมาสั่น
ป้าดสุดแหม่มันคือดอกไม้แท้
ดอกอีหยังละเพี้ยน
มันคือดอกอหย่างทักอย่างแท้เขาสิพูดอยู่
เดี๋ยวเด้อ อันด่าผัวให้แน่ด่าผัวให้แน่ผัวผู้ใดชั่วกับมาลงแต่หนูนี่ล่ะน้อง โอ้ย มันก็มีคำด่าไม่เยอะนะพี่ บักควยบักสัตว์บักควยบักสัตว์
เอาเอาไม่ยังระบาดนี โอ้เขาว่าให้ด่าผัวสิ
คันขึ้นบ่ออกกันให้ดังสิ ผัวซื้อยัง
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนแม่
ให้ด่าผู้ใหญ่บ้านพี่แนนมาสั่น
<laughs>
ยังก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้เอามาฮอดพี่ตั้งแต่ขี่รถมาตัวไอ้
หอดพ่อแม่หอดบอขออนุญาตเด้อฮึบ
ฮะ เหนื่อยดี
<laughs> เอาแต่แล้วแล้วมีเพลงอย่างมาฝากพี่น้องอีกนะนุ่น
กับเพียงเสาละไปช่วงนี้คนเสาหลายเบิ่งจากนะ
เขาคือวาอันเขาคือวาอันพิษกับผัวช่วงนี้
ว่าได้ผิดกันตัว
จักหลาเอาเพลงเอาเพลงหนึ่งอกหักมาหลอกน้องสู่
ไม่มันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่ฉันสังเกตดูคนที่หนูหน้าเวทีหน้าผัวได้เลยหน้าผัวให้หนูนะ
เพลงยังสนา
ก็คือสิเศร้าเติบอยู่
น่ะมันคือเครื่องดาเนาะอีหามึง
เออ คิดอะไรก็คิดได้
ทำไมอ่ะ
แต่ขออย่างเดียวได้ไหมอย่าคิดไปเอง
อันนี้บอกใคร
บอกอยู่ด้านหน้าเวทีนี่ล่ะ
พี่
เออ
เอาเพลงอย่างมาฝากพี่น้องมือนิสนา
จือบอ
จือบอจือบอ ลาบอ
จือบอ
บอลาบตี
ขอบคุณค่ะ
เออให้เขาตัวต่อไปสนา
แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของนั่งจอบนั่งส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีพิมพ์ไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงือหัวใจ เป็นจังใดนาทีนี้ เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สวนทางเจ้าของโดยนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว อ้าวอ้าวได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอาวสานย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกะดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็มเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่ ไป ตำบักคุ้ง ขอบคุณค่ะ โอ้ย จือบอด้านไหนไปที่จือบอ บอจือบอจือฮักเขาฮักเขาเพื่อนมา เป็นจังได้ละทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจโสดถ้าเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า โห
เยี่ยมเลย
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอาวสานย้อนหัวใจแหลกลาน ตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกะดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็มเขาก็ยังบ่แลบ่เลียวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอาวสานย้อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกะดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็มเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่ บ่จือ เจ็บไม่ซ้ำโอ้เจ็บไม่จำ เจ็บไม่จำอยากโดนซ้ำอีกทีใช่